ไปต่อกันที่ข่าวนี้อีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะพี่เติ้ลน้องพิมพ์
ค่ะ
ครับ
ข่าวฮอตอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ฮอตเลยในโซเชียล
ฮอตสุด
โอ้โหพุ่งพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดพุ่งแรงนะคะกับข่าวที่มีสาวนางหนึ่งโพสต์
ใช่ค่ะเป็นกระแส
คลิปใน
TikTok
TikTok นะคะได้ชมวิวนะคะนี่อย่างในภาพเลย
ค่ะ อืม
ได้ชมวิวขึ้นฮอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่
อืม
นะคะก็เป็นเรื่องร้อนเป็นเผือกร้อนอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เกิดขึ้นทำให้พลตำรวจตรีพิษณุ
ค่ะ
อุณหศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมีหนังสือคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีที่
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบเก้า เมษายน
โม
ให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการใจความว่าด้วยเหตุด้วยมีเหตุผลความจำเป็นทางราชการอาศัยอำนาจตามความระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ให้ตำรวจ ที่เป็น สามีของผู้หญิงในคลิปนี้
ครับ
ค่ะ
ไปปฏิบัติราชการ ที่ศูนย์ปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีโดยขาดจากตำแหน่งเดิมและสังกัดเดิม
ค่ะ
ทันที
หนักเลย
อืม
นะคะเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชาหน่วยที่ไปปฏิบัติราชการมอบหมาย
ค่ะ
และก็ในระหว่างนี้ก็ได้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนด้วยนะคะสอบข้อเท็จจริงเรื่องของการถ่ายรูปคู่กับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะว่า แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม
นะคะเรื่องราวมันเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียหายต่อภาพลักษณ์ขององค์กรรวมถึงไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการด้วยนะคะก็เลยมีทางรองผู้การอุดรธานีเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอันนี้
อืม
นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็เคยมีหนังสือคำสั่ง
ครับ อืม
ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
โดยทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะคะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้กล่าวถึงกรณีนี้ว่าคลิปที่ตำรวจพาภรรยานั่งเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่ปีหกสอง นะคะโดยตำรวจรายนี้เนี่ยเป็นหน้าห้องของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ โดยวันดังกล่าวเนี่ยเดินทางไปราชการกับผู้บังคับบัญชาแต่ว่ามีภรรยาติดตามไปด้วย ส่วนกรณีที่ยังปรากฏคลิปวิดีโอว่า ทางตำรวจนายเนี้ยนะคะ
ครับ
ได้ใส่เครื่องแบบเต้นในคลิป TikTok เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งจริงๆแล้ว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็เคยมีการออกเขาเรียกว่า กำชับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะซึ่งก็จะมีทั้ง TikTok Facebook Twitter เป็นคู่มือการใช้โซเชียลออนไลน์ต่างๆทั้งการแชร์การไลค์นะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะไปเข้ากับข้อมูลข้อกับข้อเก้า
ครับ
นะคะที่บอกว่าข้อมูลที่ส่งผลต่อกระทบต่อภาพลักษณ์อันดีของความเป็นข้าราชการตำรวจก่อให้เกิดความตลกขบขันวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบลดความเชื่อมั่นศรัทธาต่องานตำรวจทั้งที่เป็นปัจเจกบุคคลและองค์กรตำรวจโดยรวมซึ่งหากพบว่ามีความผิดก็จะต้องพิจารณาทันทางวินัยตามระเบียบค่ะ
ค่ะ